ฟิลเลอร์กับเสริมคางอันไหนดีกว่ากัน ถ้าเราคิดว่าชาตินี้เราจะต้องฉีดคางอยู่เรื่อยๆ หรือว่าการฉีดคางเราต้องใช้แบบมากกว่า1 ซีซีนะคะ เสริมไปเลยจะดีกว่าเลยไม่ต้องมาฉีดบ่อยๆ แล้วก็บางทีเนี่ยการใส่ซิลิโคนเนี่ย หมอคนที่ผ่าให้เนี่ยเขาจะออกแบบได้เข้ากับกรามเราได้มากกว่า ไม่ว่าจะฉีดหรือเสริมให้เลือกหมอดีๆนะหมอเห็นหลายเคสมากว่าไปเสริมแล้วเหมือนมีขั้นบันไดอยู่ตรงเนี้ยซิลิโคนมันไม่เข้ากับกรามเรา แล้วก็จะมาฉีดฟิลเลอร์เพิ่มกัน ซึ่งหมอไม่รับฉีดนะ เหตุผลก็คือถ้าเคสที่ใส่ซิลิโคนไปแล้วแล้วจะมาฉีดฟิลเลอร์เพิ่มเนี่ย ส่วนตัวหมอหมอไม่ทำเพราะว่า เดี๋ยวถ้ามันมีปัญหาอะไรเราจะแยกไม่ออกว่ามันเกิดจากซิลิโคนที่ใส่ไว้หรือเป็นฟิลเลอร์ที่ฉีดเข้าไปนะคะ แต่ก็จะมีหมอบางคนทำนะก็แล้วแต่หมอคนนั้นว่าจะรับทำหรือเปล่า แต่ไม่แบบสมมุติว่าทำอะไรมาก็ตาม เช่นตัดปากกระจับมาแล้ว แล้วจะมาฉีดฟิลเลอร์หมอยังไม่รับทำเลย เพราะว่าส่วนใหญ่นะฟังดีๆ การที่เราไปผ่าตัดปากกระจับมามันมักจะมีพังผืด และยิ่งคนที่ไปเจอเคสไปเจอหมอที่ผ่าไม่ค่อยดีอ่ะมันเหมือนจะมีพังผืดรัดไปแล้วทีนี้การฉีดฟิลเลอร์เข้าไปเพิ่มทีหลังมันจะฉีดยาก ด้วยความที่เราไม่สามารถกำหนดรูปทรงเราได้นะคะ อันนี้เป็นการทำงานส่วนตัวของหมอนะ หมอจะแบบไม่ค่อยยุ่งกับเคสที่ผ่ามาแล้ว แต่ว่าถ้าฉีดไปแล้วจะไปผ่าต่อหลังจากหมอเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับหมอคนผ่าว่า เขาแคร์หรือเปล่าที่จะไปทำจมูก แต่ว่าอยากมาฉีดฟิลเลอร์ยกหน้าตรงนี้ก่อนทำได้ไหม อันนี้หมอต้องให้ไปคุยกับหมอผ่าจมูกเลย เพราะว่าหมอผ่าจมูกบางคนไม่ชอบให้มีฟิลเลอร์แถวๆนี้ เพราะด้วยความที่เวลาเราผ่าจมูกไปเนี่ย เลือดอะไรมันจะไหลเข้าตรงนี้นะ บางทีมันก็จะไปแบบเหมือนฟิลเลอร์มันจะไปเพิ่มการติดเชื้อในการผ่าได้ หมอบางคนเขาก็จะไม่ผ่าให้นะ ฉะนั้นจะผ่าจะฉีดต้องคุยกับหมอเขาดีๆนะคะ